สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาเมษดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ หรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆในชาร์ตเกิดของคุณนะคะ ที่เป็นราศีเมษ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้หมดเลย แล้วก็เราจะอ่านไพ่แล้วก็นับราศีในแบบตะวันตกนะคะ ดังนั้นราศีตามตะวันตกคุณสามารถเช็คได้ที่ใต้คลิปนะว่าราศีคุณจะเป็นราศีอะไรเนาะ การอ่านไพ่ตะวันตกก็จะเป็นในรูปแบบที่ไพ่ reversal ก็คือไพ่กลับหัว ดังนั้นเลยถ้าเจอไพ่กลับหัวไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เนาะฝรั่งเขาก็อ่านกันแบบนี้เป็นปกตินะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราจะดูซิว่าราศีเมษในเดือนพฤษภาคมหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปการงานการเงินและเรื่องความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเปิดเรื่องการงานการเงินก่อนเลย จากนั้นดูความรักกันนะคะ อ่ะคนที่เข้ามาดูบ่อยๆ ก็จะรู้แล้วล่ะว่าอ่านแบบไหนเนาะ การงานการเงินของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ โอ้ใบแรกเลย Nine of Swords Reverse ค่ะ ความเครียด ใบแรกก็เครียดเครียดเครียดขึ้นมา The Devil ค่ะ Reverse เช่นกัน จะบอกให้นะหลาย ๆ คนที่บอกว่าไพ่ reverse คือความหมายตรงกันข้ามมันไม่ได้ตรงกันข้ามเสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูประกอบกันหลาย ๆ อย่างเนาะTwo of Pentacles upright เนี่ยพอมันมาแบบนี้ปุ๊บมันหมายความว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ชาวราศีเมษในช่วงนี้กำลังหมกมุ่นแล้วก็กำลังเครียดเรื่องงานมาก ๆ นะคะ The Star upright ใช้ได้ใช้ได้ไพ่ดีนะคะ The Hierophant ค่ะ Reverse เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษต้อง หลุดจากการ ควบคุมตัวเองโดยการคิดเยอะสักพักหนึ่งเนาะนี่ The Emperor อันนี้ไพ่ตัวคุณเองนะคะ Upright แล้วก็ Four of Cups Reverse Justice ค่ะ Upright The Hangman Upright แล้วก็ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดเลย Three of Cups upright โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ดวงการงานการเงินของชาวราศีเมษอาจจะทำให้คุณเครียดนิดนึงด้วยความที่ว่า โลกของเราในตอนนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายรวมทั้งโรคติดต่อด้วยที่มันมาใหม่ระลอกที่ 3 ดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะเครียดเป็นพิเศษเพราะว่าแผนงานที่คุณวางไว้มันไม่เป็นไปตามที่คุณกำหนด ดูเหมือนมันมีอะไรติดติดขัดขัดนะคะ แต่ตรงนี้ไพ่จะบอกว่าอันดับแรกเลย เอาตัวเองออกมาจากความเครียดนี้ก่อนก่อนที่คุณจะไม่สบาย เพราะคุณเครียดมากเกินไปความเครียดมันจะกระทบกระเทือนทำให้ปวดท้องปวดหลังปวดหัวอะไรก็ว่าไปเนาะมันจะมีผลต่อทางร่างกายของเราดังนั้นไพ่บอกว่า ตอนนี้ให้เลิกเครียดก่อน เพราะบางสิ่งบางอย่างมันเหนือการควบคุมจริง ๆ เอาแค่ตรงไหนที่เราควบคุมได้ เราต้องไปควบคุมจุดนั้น แต่คุณจะต้องกลับมาเป็นคุณคนเดิมก่อนก็คือเป็นชาวราศีเมษแบบปกติคนเดิมที่ไม่ได้หลุดโคจรตัวเองไปเป็นความเครียดนึกออกไหมเอ่ยไม่ใช่หลุดโค <laughs> ให้อภัยภาษาไทยเราด้วย เราจะหมายถึงว่า คือตอนนี้คุณอาจจะเครียดมากเกินไปจนคุณหลุดความเป็นตัวคุณแล้วก็ไปอยู่กับความเครียดความเครียดเยอะๆนะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่คุณวางแผนที่จะทำมันจะได้ทำค่ะ เพียงแต่มันจะช้านิดนึงด้วยความที่ว่าจังหวะมันไม่ได้ มันอาจจะมีอะไรที่มันผิดไปจากที่เรา plan ไว้ แต่มันดีแน่นอน ดีในลักษณะไหน เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Star มา มันหมายความว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณวางแผนจะทำมันจะสำเร็จค่ะ เพียงแต่มันจะต้องใช้ระยะเวลา เพราะมี The Hangman ขึ้นมาเป็นตัวขัดแค่นั้นเอง คือตอนนี้อย่างเดียวเลยคืออยู่ที่เรื่องเวลา แล้วการงานต่างๆ ถ้าคุณไปสมัครงานที่ไหนไว้ แล้วคุณยังไม่ได้ถูกเรียกตัวไปนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธคุณเพียงแต่มันจะช้า มันจะ delay เนี่ยยังได้อยู่เนาะไปจอยนู่นนี่นั่น ไอ้ธุรกิจต่างๆ การงานต่างๆ ที่เราอยากจะทำเราจะได้นะ เพราะมันเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง แต่มันจะช้านิดนึงนะคะ ระหว่างนี้ให้คุณเลิกหมกมุ่นกับสิ่งต่างๆ ที่มันผ่านไป แล้วเก็บร่างกายของคุณเก็บมันสมองคุณไว้ไปคิดงานดีๆในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นดีกว่า เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณหลุดโฟกัสไปหลายที่ เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเสียดายมัน ดังนั้นให้ตัดความเสียดายตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วชาวราศีเมษจะมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นแทบทุกคนเลย เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไวไวเกินไปบางที จะตรงข้ามกับชาวกรกฎ ถ้าเป็นกรกฎนะกรกฎก็จะคิดซ้ำคิดซ้อนอันนั้นก็คือคิดเยอะไป แต่จะให้ดีให้เป็นเหมือนชาวราศีพฤษภก็คือว่า โอเค รอบคอบแล้วต้องทันเวลา เพราะฉะนั้นคุณเน้นทันเวลา แต่คุณไม่ได้รอบคอบ เพราะฉะนั้นเลยไพ่เขาขึ้นมาคั่นกลางตรงนี้ Two of Pentacles มันไม่ได้หมายถึงว่าที่เราเป็นแบบติดติดขัดขัดในชีวิตของเราแค่อย่างเดียว แต่มันหมายถึงว่าเขาอยากให้คุณรอบคอบกับการตัดสินใจในสิ่งต่างๆด้วยนะคะ เพราะการตัดสินใจพลาดไปแค่ครั้งเดียว แล้วก็รวดเร็วไปแค่ครั้งเดียว มันจะทำให้ระบบงานที่ตามมามันพัง หรือถ้ามันไม่พังมันอาจจะไม่ดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ ดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องตรงนี้นิดนึงเนาะ เพราะเท่าที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย มันทุกอย่างมันอยู่ติดกับที่เวลาเลย เวลาของสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัวเราด้วย แล้วก็เวลาที่คุณตัดสินใจคือมันว่องไวไป ดังนั้นให้ระมัดระวังไว้นิดนึงเนาะเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ จามทีเดียวเป็นหวัดเลยค่ะ <laughs> Five of Pentacle เอ้ย ไม่ใช่ Pentacle Five of Wands Reverse ไม่ต้องทะเลาะกับตัวเองแล้วนะคะ และก็ไม่ต้องทะเลาะกับใครๆด้วยเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปKing of Cups Upright มันจะได้ทุกสิ่งอย่างตามที่คุณปรารถนาอยู่นะ แต่จะช้านี่เห็นไหม High Priestess ค่ะ มันอาจจะดูลึกลับซับซ้อนมืดมนในสายตาคุณ เพราะว่า มันเหมือนกันระหว่างนี้เราเดาอะไรไม่ออกเลยด้วยความที่โอ้โห โควิดเอยเศรษฐกิจเอยอะไรหลาย ๆ อย่างเอยที่แบบ มันจะต้องทำให้ชีวิตของเราเริ่มเปลี่ยนไปอีกแล้ว นึกออกไหมเอ่ย ทีนี้ตัวคุณเองคุณก็ไปคิดมากกับการที่จะล็อกดาวน์ร้านอาหารร้านนู่นร้านนี้ที่เราทำมันจะเป็นยังไงต่องานการของเราโปรเจกต์ต่างๆ เพราะฉะนั้นคิดได้แต่อย่าไปหมกมุ่น เพราะอยู่ในระดับที่หมกมุ่นมากค่ะแม้กระทั่งได้ High Priestess มา คุณยังไม่ฟัง sense ตัวเองเลย ดังนั้นตอนนี้พักผ่อนเยอะแล้วก็เอากำลังใจตัวเองไปลงกับงานที่เราจะทำต่อไปวันข้างหน้าดีกว่า เพราะอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วที่คุณตัดสินใจไว้หรือแม้แต่ยังไม่ทันได้ตัดสินใจ แล้วหมายถึงสังคมตัดสินใจให้เรา หมายถึงสถานการณ์รอบๆข้างตัดสินใจให้เราอะ มันเหนือการควบคุม แต่ต้องค่อยๆคิดทีละจุดแล้วว่าจะเอาอะไรได้อีก ดูซิมันมีอะไรเข้ามาอีกไหม เอาจริงๆนะคะ ดวงมันไม่แย่นะ เพียงแต่มันจะช้า ช้าแต่คุณจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ความเหมาะสมตามที่คุณต้องการด้วย ไม่ได้จะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าได้ไพ่ The Star มาอย่างที่บอกว่า อ่ะคุณอาจจะคิดว่าอุ้ยทำไมมันมืดมนจัง แล้วอยู่ดีมันก็มีแสงสว่างแวบขึ้นมาเหมือนดวงดาวระยิบระยับเต็มไปหมดทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันมีความหวังเพิ่มมากมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มดีกว่าเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มมาที่อยากจะบอกเนาะ ตัวเลือกก็มี Two of Cups งานการค่ะจะมีคน offer อะไรมาให้อยู่ใจเย็นๆ แต่กลับมาเป็นคนชาวราศีเมษเป็นปกติให้ได้ก่อนเนาะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณค่อนข้างอ่อนไหวง่ายเลยทีเดียวคิดเยอะด้วย งานก็เยอะนะคะ ดราม่าก็แยะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรีบตัดความเครียดออกไปก่อนเลย เพราะมันจะมีเรื่องราวมากมายก่ายกองที่ต้องทำให้เรามาใช้สมองกับมันในอนาคต เพราะอย่างที่บอกคุณจะมีตัวเลือก คุณจะมีคน offer งานการเรื่องเงินเรื่องทองมาให้คุณ แต่มันจะมาพร้อมกับปัญหาต่างๆ ที่คุณจะต้องไปจัดการสะสางให้เขานะคะ ดังนั้นตอนนี้รีบๆออกมาจากความเครียดอันเดิม เพราะคุณมีความเครียดอันใหม่มารอแล้วค่ะ ดังนั้นขอให้โชคดีนะ แต่ได้ตังค์ด้วย อันนี้แหละดีตรงนี้ โอเค พร้อมที่จะดูใบสุดท้ายไหม เห็นไหมบอกแล้วว่าจะต้องเปิด The Sun เอ้า The Sun มากับ The Star ซึ่งมาทั้งดวงอาทิตย์ทั้งดวงดาวจ้ะ เอาเป็นว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงามใช่ไหมที่เขาบอกอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เลิกเครียดค่ะราศีเมษทำจิตใจให้ปลอดโปร่งเนาะ งานการที่คุณคาดหวังไว้มันช้าจริง แต่ผลที่ออกมา มันจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายที่คุณต้องการ แต่มันแค่จะช้าหน่อย เข้าใจการรอคอยมันน่าเบื่อเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะทำอะไรลงไปงานการ full time ทำงานออฟฟิศทำงานประจำอะไรของเรา ทุกอย่างที่มันเป็นการรอคอยมันน่าเบื่อหมด แต่ว่า พอการรอคอยมันสิ้นสุดลงแล้วผลตอบรับที่เราได้กลับมา มันเป็นผลตอบรับที่มันเกินความคาดหมาย มันจะทำให้คุณมีความสุขระยะยาวไปด้วยนะคะ โอเค ราศีเมษตอนนี้ก็เนาะตัดสินใจอะไรก็รอบคอบนิดหนึ่งเราก็อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักบ้างดีกว่าว่า ความรักมันจะมีอะไรให้คุณคิดเยอะๆเหมือนกับเรื่องงานหรือเปล่าเอ่ย เราก็แอบเป็นหวัดเลยจามฮัดชิวทีเดียวหวัดมาเลยทีเดียวนะคะ เอ้ย มาดูความรักของชาวราศีเมษบ้างดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่อันนี้สับไปแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสับเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ จะได้แบบแยกออกจากกันดีๆ ความรักของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนพฤษภาหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของชาวราศีเมษโอเค โอ้ Nine of Pentacles Upright อยู่บนหลังม้าและคุณเตรียมตัวจะไปหาใครคะ หรือใครจะมาหาคุณเนี่ยJustice ค่ะ ราศีตุลหรือเปล่า ชาวราศีตุลกับราศีเมษจะเป็นราศีตรงข้ามกันนะคะ เวลาปิ๊งกันนี่คือแบบเหมือนบึ้ม เหมือนระเบิดลูกใหญ่เลยเพราะว่า spark กันแรงมาก แล้วก็ The High Priestess ค่ะ Reverse ด้วย เมษจ๋า เมษไม่เชื่อ sense ตัวเองเลยอะทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการงานนะ แล้วก็ Temperance ความอดทนก็มี อันนี้ไม่น่าใช่คุณแล้ว เพราะคุณเป็นพวกที่อดทนไม่เก่ง <laughs> น่าจะเป็นคนอื่นอ่ะ Four of Cups Reverse ค่ะ เมษแอบคิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไป โอ้ Ace of Wands ให้มันได้อย่างนี้สิ ความรักเนาะ แล้วก็อู้ The Sun Reverse เลยอะ โลกมืดไปหมดเลยเมื่อไม่มีเราสองคนอยู่ร่วมกัน อ๋อ The Star คล้ายๆการงานหน่อยนึงเนาะอันนี้ ก็ยังชั่วหน่อย The Magician Upright ราศีเมษที่เครียดเรื่องงานนี่มันเป็นเพราะเรื่องความรักด้วยหรือเปล่าเอ่ยเนี่ย Five of Pentacles ที่คุณเครียดเรื่องงานของคุณ มันเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งความรักที่คุณ มีมันไม่สมประกอบหรือเปล่า <laughs> มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่า นอยๆกับตัวเองแบบเบื่อๆนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมามันดูอีลุงตุงนางไปหมดเลย เอาเป็นว่า ผู้ร่วมเหตุการณ์ของคุณนะคะ คู่กรณีอาจจะเป็นชาวราศีตุลราศีสิงห์ราศี กุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันขึ้นมาแม้แต่กระทั่งธนูก็มี เอาเป็นว่าครบทุกราศี ตรงนี้ มี Major Arcana เยอะด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นมีโอกาสสูงมากว่ามันจะเกิดขึ้นไวๆ และเกิดขึ้นจริงๆสำหรับราศี เมษส่วนใหญ่ เพราะว่า Major Arcana เยอะมาก คนที่คุณรู้สึกว่าเขาเดินจากคุณไปแล้ว ทิ้งคุณไว้อยู่บนความเหงาหงอยเศร้าสร้อย เขา <coughs> อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเมษ เราไม่เคยทิ้งเมษไปไหนเลย เราอยู่ที่เดิม เมษต่างหากที่มัวไปอยู่ไหนมาทำไมคุณไม่หันมามองข้างๆคุณสักทีว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ราศีเมษคุณไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนเรื่องการงานเมื่อกี้ไหมที่พอได้หมกมุ่นเรื่องอะไรปุ๊บคุณตัดโลกภายนอกทิ้งไปหมดเลย โดยไม่สนใจด้วยซ้ำว่าใครอยู่ข้างๆคุณ โอ้ นึกขึ้นได้ไพ่คุณเดือนที่ผ่านๆมา ลักษณะแบบนี้หมดเลยคือ ขออนุญาตพูดตรงๆนะ มองเห็นแต่ตัวเองมองไม่เห็นคนอื่นเลย ประมาณนั้นแบบเอาแต่ตัวเองก่อนเลย เอาจริง ๆ ไม่ได้ใช้คำว่าเห็นแก่ตัวกับคุณนะ แต่ทุกคนมันต้องเอาตัวเองก่อน ถูกต้องแล้วมันดีแล้วเป็นโฟกัสที่ตัวเอง แต่ในกรณีของคุณนี่คือคุณโฟกัสนานไป นานจนเกินไปจนคนที่อยู่รอบข้างคุณรู้สึกว่า มันได้เวลาที่จะต้องไปจริงๆสักทีแล้วฉันก็เบื่อในการที่รอคอยเธอนานๆนะเมษเพราะฉะนั้นเลย ตอนที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันฉันก็ทุกข์นะ แต่การที่จะให้มานั่งรอคอยบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันก็ทุกข์เช่นเดียวกัน ความสุขมันไม่มีดังนั้นฉันจะขอโบกมือบ๊ายบายเธอ แล้วก็ไปเยียวยาหัวใจตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวฉันเองก่อนนะ นี่นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะราศีเมษ ดังนั้นเลยตอนนี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่คู่กรณีคุณเป็นน่ะ เอาไปสลับบทบาทกันได้เลย เราอยากจะแนะนำว่าใครก็ตามแต่ที่เป็นฝ่ายมัวแต่โฟกัสกับตัวเองนานจนเกินไป โฟกัสตัวเองไม่ผิด แต่ถ้านานจนเกินไปจนละเลยคนรอบข้างอ่ะ คุณจะต้องเริ่มส่งสัญญาณให้เขาเห็นบ้างแล้วว่าคุณยังไม่ปฏิเสธเขาไป เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เขารู้สึกเหงา รู้สึกเบื่อ รู้สึกมันถูกปฏิเสธไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เนี่ย เห็นไหม มันเหมือนถูกปฏิเสธไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะอยู่ทำไมในเมื่อถูกปฏิเสธ การรอคอยต่างๆ นานาความอดทนมันเหมือนไม่ได้อะไรตอบกลับมาเลย เขาค่อนข้างอดทนกับคุณนะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองคุณก็อดทนกับเขาถ้ามันสลับบทบาทกันนะคะ คนคนนี้ต้องการความถูกต้องมากกว่าการที่มานั่งทำอะไรลอยๆ โดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง เขาต้องการที่จะเริ่มต้นทำอะไรกับคุณแบบจริงจังด้วยเพียงแต่เขามองว่าคุณต่างหากที่ไม่เคยเริ่มต้นอะไรจริงจังกับเขาเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปมันช้าไปหมดเห็นไหม อย่างที่เราบอกใบแรกขึ้นมาเมษกำลังจะไปหาใครขึ้นมา แต่ไม่ไปถึงไหนสักที ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ช้าที่สุดในสำรับค่ะ เป็นไพ่ take action ที่ช้ามากๆ อาจจะ ไม่รู้อาจจะ take แบบ forever ก็คือตลอดไปเลยก็ได้ เหมือนคนที่ตัดสินใจไวทุกอย่างยกเว้นเรื่องความรักนะคะ ดังนั้นเลยนะคะ ตอนนี้คนที่เขาดิวอยู่กับคุณน่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ดิวกับคุณแล้วเหมือนเขาดิวอยู่คนเดียว เพราะมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนมีเขาพยายามอยู่คนเดียว เหมือนมีเขาอดทนอยู่คนเดียวในขณะที่ตัวคุณเองคุณไปใช้ชีวิตของคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างของคุณให้มันมีความสุข เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ถ้าคุณไปทำโฟกัสที่ตัวเอง เขาก็ควรที่จะไปโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเลยนะคะ เมษ ถ้า มีเวลาทักทายเข้าไปก็ได้เนาะถ้าเราเป็นคนที่โฟกัสที่ตัวเองนานเกินไป เพราะว่าอย่างที่เราดูให้หลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาหลาย ๆ เดือนคือราศีเมษจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองหนักมากช่วงนี้ ซึ่งมันต่อเนื่องนานเกินไป ถ้าเราเป็นคนคนนี้แล้วเรารอเราก็ท้อเหมือนกันค่ะมันนานไป แล้วเราอยากจะบอกเหลือเกินว่าคู่กรณีเราก็เหมือนกัน ดาวจันทร์เขาราศีเมษเป็นอย่างนี้เลยค่ะ จนเรารู้สึกว่าจ้าทำอะไรก็ทำไปเลยฉันไม่รอแกแล้วนะฉันเหนื่อย ดังนั้นนะคะ บุคคลที่เข้ามาดูนะคะ ดูของราศีเมษแล้วราศีเมษเป็นอย่างนี้จริง ๆ ไปใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ อย่าไปรอเสียเวลามากๆ เดี๋ยวเขาก็ตามคุณไปเองแหละถ้าเขาอยากได้คุณอยู่เนาะ ราศีเมษต้องถามตัวเองก่อนด้วยว่าอยากได้เขาอยู่ไหมถ้าอยากได้เขาอยู่คุณทักทายไปคุยก็ได้ แต่ ไพ่มันขึ้นมาบังเอิญว่า ถึงแม้คนของคุณเขาจะยอมแพ้ก็จริงนะคะ ที่จะแบบว่าเมษจ๋าฉันจะไม่รอเธอแล้วนะ มันขึ้นมาว่าคุณนี่แหละ หรือใครคนใดคนหนึ่ง เปลี่ยนใจใหม่ โอ้ย ว่าจะไปแล้วล่ะ แต่ไปไม่รอดคิดถึง <laughs> แล้วก็มันมีแรงผลักดันแบบรุนแรงมากว่า ส่งข้อความไปคุยเลยให้มันจบๆไปอ่ะตรงนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูของราศีเมษแล้วราศีเมษมัวแต่โฟกัสตัวเองแบบนี้ ถ้าคุณอยากจะส่งข้อความไปส่งไปได้ค่ะ เพราะความหวังที่ดีมันยังมี เพราะอะไรรู้ไหมเอ่ยเพราะชาวราศีเมษเองก็คิดเหมือนกันว่าคู่กรณีทิ้งเขาไปแล้วตั้งนาน เขาไม่รู้ว่าคุณก็รอเขา ดังนั้นตรงนี้ไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทเอาเนาะอย่างที่เราบอกก็คือ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ไปโฟกัสกับตัวเองมากจนเกินไป จนมีความรู้สึกว่าคู่กรณีไม่รอแล้วไปนานมากแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถูกทิ้ง ในขณะที่เกาะคู่กรณี ที่มีความอดทนรอคอยให้อีกฝ่ายหนึ่งไปโฟกัสที่ตัวเอง ก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันจะอดทนทำไม ซื่อสัตย์ทำไมรอทำไมตั้งนาน เขาก็ปฏิเสธแกไปแล้ว เขาไม่รักแกแล้วเขามัวแต่โฟกัสตัวเองไปเถอะ นึกออกไหมเอ่ย เอาง่ายๆเลยคือต่างคนต่างคิดไปเองพอไม่คุยกัน ดังนั้นนะคะ ปัญหาจะแก้ได้แค่ตรงนี้เลย เริ่มต้นคุยกันให้มันเข้าใจ พอคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นราศีเมษเองหรือคนเข้ามาส่องนะคะ ส่งข้อความไปหาเธอทำอะไรอยู่ คุณขาแค่นี้คู่กรณีที่ได้รับที่เขารอคอยมานานๆหัวใจเขาก็พองโตมากแล้วเนาะเติมความรักให้กันนิดหน่อยไม่ต้องเยอะก็ได้ เพราะว่าไพ่มันดีมากเลยขึ้นมาอยู่โอเค การที่เราจะหาใครสักคนหนึ่งที่จะมาอดทนรอเรานานๆนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ใครจะมารอนานๆถูกไหม ดังนั้น ลองดูนะคะอ่ะมาลองดูอีกสัก3ใบมีอะไรเพิ่มเติมมา โอ้เสียดายกันขนาดนี้ก็ไม่ต้องไปเลิกคุยกันหรอกค่ะแหมถ้าจะยังเสียดายยังโหยหากันขนาดนี้เนาะ <laughs> ต้องถอนหายใจเศร้าด้วยนี่อ่ะเดี๋ยวก็ได้กลับมาค่ะ Three of Pentacles เดี๋ยวก็กลับมาเป็นทีมเวิร์กกันใหม่คุยกันดีๆแล้วกันเนาะเมษก็อย่าไปใจร้อนมาก ค่อยๆคุย โอเค <laughs> คู่กรณีก็เหมือนกันนะคะระหว่างนี้ก็ลดคำพูดเชื่อเฉือนหัวใจเพื่อถ้าคุณอยากได้เขากลับมา ก็คุยกันดีๆเพราะมันขึ้นมาว่าฝ่ายหนึ่งก็ใจร้อนอีกฝ่ายหนึ่งก็ปากจัดโอ้ <laughs> ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจังเลย <coughs> นะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นราศีตุลก็อย่างที่เราบอกไปก็ไม่แปลกใจคนราศีธาตุลมส่วนใหญ่ปากจัดอยู่แล้ว ลัคนาเราพฤษภเนาะแล้วก็วีนัสเราตุลเรารู้ตัวเลยว่าเราก็เป็นคนปากจัดแล้วก็ชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็ใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองดังนั้น ค่อยๆคุยกันคนละครึ่งทางพบกันคนละครึ่งทางคนนึงก็ลดความปากจัดลงกระแนะกระแหนก็ให้มันน้อยลงอีกคนนึงก็อย่ารีบด่วนตัดสินใจใจร้อนที่ว่าเขาจะไม่เอาเราแล้วเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ การสื่อสารคือกุญแจสำคัญดังนั้นกลับมาคุยกันซะเนาะต่างคนต่างรักกันแต่ไม่คุยกันแค่นั้นเองนะคะโอเคชาวราศีเมษวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปของเราเนาะใครที่ชอบการอ่านแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเราก็จะเป็นคนตรงๆอย่างนี้แหละไม่ค่อยชอบพูดจาแบบขายฝันให้ใครและส่วนใครที่อุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบขอบคุณมากๆนะคะที่สนับสนุนกันแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย